วันหนึ่ง ถ้าเราไม่ต้องเป็นอะไรเลย ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องดี ไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น ไม่ต้องไล่ตามภาพความคาดหวังของโลก เราจะยังอยากเป็นเราแบบที่เคยเป็นอยู่หรือเปล่า บางที สิ่งที่ทำให้เราหนัก ไม่ใช่ชีวิต แต่คือความพยายามเป็นในสิ่งที่ใจไม่อยากเป็น ลองวางลงสักครั้ง ไม่มีตัวตนต้องแบก ไม่มีภาพลักษณ์ต้องรักษา ไม่มีคำให้ใครตัดสิน เพียงแค่อยู่ เพียงแค่หายใจ เพียงแค่เป็น ตั้งแต่เด็ก เราถูกสอนให้เป็นอะไรบางอย่าง เป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ไม่มีใครสอนว่า บางเวลาเราสามารถไม่เป็นอะไรเลยได้เหมือนกัน ความคิดมันตะโกนว่า เธอต้องพยายามมากกว่านี้ คนอื่นจะคิดยังไง แต่หัวใจกลับพูดเบาๆว่า แค่ได้พักก็พอ วันนี้ ถ้าความสำเร็จอยู่ไกล ถ้าความคาดหวังของใครบางคนกดทับเรา ให้ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันต้องการเป็นอะไรจริงๆ หรือฉันต้องการหยุด หยุดวิ่งตามอะไรสักอย่าง แล้วเดินกลับมาที่ใจตัวเอง
His voice was gentle, like reading a novel. คำว่าเป็นอะไร มันมักผูกกับภาพของตัวตน เมื่ออยากเป็นคนเก่ง เราก็กลัวความล้มเหลว เมื่ออยากเป็นที่รัก เราก็กลัวการถูกปฏิเสธ เมื่ออยากเป็นคนสำคัญ เราก็กลัวการถูกมองข้าม ตัวตน ยิ่งสร้างยิ่งเหนื่อย ยิ่งยึดยิ่งกลัวสูญเสีย ลองถามตัวเองช้าๆ ฉันกำลังเป็นอย่างที่ใจต้องการ หรือกำลังเป็นอย่างที่โลกอยากเห็น ความสงบเกิดขึ้นไม่ใช่ตอนที่เราได้ทุกอย่าง แต่เกิดตอนที่เราไม่ต้องเป็นอะไรเลย เหมือนท้องฟ้าที่ไม่เคยพยายามเป็นเมฆฝน เหมือนทะเลที่ไม่เคยพยายามเป็นคลื่นสงบ ฟ้าก็แค่ฟ้า ทะเลก็แค่ทะเล และเราก็แค่เรา หลับตาเบาๆ ปล่อยไหล่ให้ตก ปล่อยความคาดหวังทั้งหมดให้สลายไป หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกแผ่วเบา ทุกลมหายใจบอกเราว่า ตอนนี้เราไม่ต้องเป็นอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องเข้มแข็ง ไม่ต้องยิ้ม ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องชนะ นาทีนี้ให้จิตได้เป็นอิสระจากทุกบทบาท เฝ้ามองความคิดที่ผุดขึ้น เหมือนคนนั่งมองใบไม้ร่วง ไม่ต้องเก็บขึ้นมา ปล่อยมันตกตามธรรมชาติ เราไม่ใช่ความคิด เราเป็นผู้เห็นความคิด เราไม่ใช่บทบาท เราเป็นผู้เห็นบทบาทที่เกิดขึ้นแล้วดับไป
ไม่ต้องเป็นอะไร ไม่ใช่การหนี แต่คือการกลับมา กลับมาเป็นความว่าง กลับมาเป็นความสงบที่เคยมีอยู่ก่อนความคิดเกิด ก่อนสังคมจะบอกให้เราต้องเป็นอะไร ก่อนความคาดหวังของใครจะครอบงำเรา แท้จริงแล้ว เราเป็นเพียงการรับรู้ที่สงบ ไม่ใช่ตัวตนที่ต้องแสดงอะไร ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แม้แต่ความเป็นฉันก็เช่นกัน ไม่มีอะไรต้องแบก ไม่มีอะไรต้องครอบครอง จิตที่ไม่ยึดคืออิสระ และเมื่อถึงวันหนึ่ง วันที่เราไม่ต้องเป็นอะไรอีกต่อไป เราจะไม่รู้สึกขาด ไม่รู้สึกต้องพิสูจน์ ไม่รู้สึกต้องตามใคร เพราะเพียงแค่ได้เป็น มันก็เพียงพอแล้ว ฉันไม่ต้องเป็นอะไรเลย และในความไม่เป็นอะไรนั่นเอง ฉันได้เป็นทั้งหมด หายใจเข้า เบาๆ หายใจออก ช้าๆ ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่ที่ไม่มีตัวฉัน มีเพียงความสงบและการรับรู้ที่อ่อนโยน